กระยาสารทเป็นขนมไทยดั้งเดิมที่มาพร้อมกับเทศกาลสารทไทยเดือน10 จังหวัดกำแพงเพชรจัดงานเทศกาลสารทเดือน10อย่างยิ่งใหญ่เกือบทุกปี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยสืบต่อให้ลูกหลาน เปรียบได้ดังแม่น้ำปิงอันกว้างใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชุมชนแห่งนี้ไว้ให้เจริญรุ่งเรืองและสวยงามตลอดไป มัมลดาจะพาไปชมวิธีทำกระยาสารทที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้กันค่ะ ประเพณีสารทเดือน10เป็นประเพณีสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ตรงกับวันสิ้นเดือน10หรือแรม15ค่ำเดือน10ซึ่งเป็นช่วงที่พืชพันธุ์ธัญญาหารกำลังออกดอกออกผล พิธีสารทมีต้นกำเนิดมาจากพิธีของพราหมณ์ เมื่อชาวนาเก็บเกี่ยวรวงข้าวสาลีอันเป็นผลผลิตแรก จะนำมาทำเป็นข้าวมธุปายาสและสาคูเพื่อเลี้ยงพราหมณ์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าวในนา และทำบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อรับศาสนาพุทธเข้ามา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมาก็ได้มีการประกอบพิธีนี้สืบมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนผสมมีข้าวตอก ถั่ว งา เนื้อมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว และแบะแซ เริ่มจากคั่วถั่วคั่วงา คั่วมะพร้าว เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวกับแบะแซ เมื่อเคี่ยวน้ำตาลจนเหนียวได้ที่แล้ว ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดี รอขนมเย็นโรยหน้าด้วยข้าวตอกแล้วบรรจุถุงพร้อมขายค่ะ ไปเที่ยวงานเทศกาลเดือน10ที่จังหวัดกำแพงเพชรกันนะคะ ชิมกระยาสารทและกล้วยไข่ของดีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ